เจาะเทรนด์ฮิตมาแรง เทรนด์สำหรับประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกค่ะ นั่นก็คือเศรษฐกิจสีเงินหรือว่า Silver Economy นะคะ เป็นเทรนด์ทำเงินที่ทุกคนต้องรู้ค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะ โอกาสทองสำหรับปากท้องของทุกคน โอกาสทองสำหรับเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะ ตลาดเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ คาดการณ์เอาไว้นะคะว่าจะพุ่งไปถึง 3.5 ล้านล้านบาทในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วค่ะ เศรษฐกิจสีเงินหรือว่า Silver Economy ก็คือเศรษฐกิจผู้สูงวัยค่ะ เศรษฐกิจที่จะเติบโตได้นะคะ จากกำลังซื้อของคนวัยเก๋าหรือว่าชาวสวทั้งหลายนี่แหละค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกับหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ก็คือเราอยู่ในสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ไทยมีประชากรผู้สูงอายุนะคะ 20% หรือคิดเป็นกว่า 14 ล้านคน จากประชากรทั้งหมดกว่า 66 ล้านคนค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นนะคะว่าณตอนนี้บ้านเราเองก็มีเด็กเกิดใหม่น้อยลงไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นศตวรรษแห่งผู้สูงอายุที่มีความท้าทายหลายด้านสำหรับการพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจค่ะ ข้อมูลจากทางองค์การสหประชาชาติประเมินเอาไว้ค่ะ ว่านับตั้งแต่ปี 2544 ถึงปี 2643 จะเป็นศตวรรษแห่งผู้สูงอายุ ซึ่งหมายถึงว่าเรามีประชากรผู้สูงอายุนะคะที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปกว่า 10% ของประชากรรวมทั้งโลก ซึ่งนับเป็นความท้าทายของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และการกำหนดนโยบายที่เหมาะสมของทุกประเทศทั่วโลกค่ะ ขณะที่บ้านเราเองนะคะ ประเทศไทยก็อยู่ในภาวะที่ต้องเร่งปรับตัวตามไม่ทันค่ะ ข้อมูลจากทางสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสภาพัฒน์นะคะ เปิดเผยบอกว่าประเทศไทยนั้นกำลังจะยกระดับตนเองค่ะ ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอด ภายในเวลาอีกไม่ถึง 10 ปีข้างหน้านี้แล้ว หรือว่าภายในปี 2576 ไทยเราจะมีผู้สูงอายุนะคะ ขยับไปถึง 28% ส่วนวัยแรงงานค่ะ เหลือเพียงแค่ 58% และวัยเด็กนะคะ มีสัดส่วนอยู่เพียงแค่ 14% เท่านั้น ก่อให้เกิดความท้าทายต่อเศรษฐกิจ ทั้งการขาดแคลนแรงงาน ผลิตภาพแรงงานที่ลดลงไป แล้วก็มีภาระด้านสวัสดิการต่างๆ ที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากผู้ป่วยจากวัยชรา และการดูแลเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่แหละค่ะ เป็นโอกาสทองด้วยเช่นกันนะคะสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจสูงวัยหรือว่า Silver Economy ซึ่งมีตลาดรองรับและมีกำลังซื้อ ทั้งการผลิตสินค้าและบริการที่เหมาะสม และการปรับเปลี่ยนการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุนั้นมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในฐานะของแรงงานระบบเศรษฐกิจค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็มีการศึกษายืนยันค่ะว่าตัวเลขของตลาดผู้สูงวัยนั้นพุ่งสูงขึ้น เช่นเดียวกับตัวเลขที่ยืนยันนะคะว่าคนสูงวัยเองก็ทำงานมากขึ้นด้วย โดยทางดร.นนฤทธิ์ พิศลยบุตร นักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือว่า TDRI นะคะได้นำเสนอผลการศึกษาค่ะ เจอว่าเมื่อปี 2566 รายจ่ายเพื่อการบริโภคของผู้สูงอายุมีมูลค่าพุ่งไปถึง 2.18 ล้านล้านบาท แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มเป็น 3.5 ล้านล้านบาทภายใน 8 ปี หรือว่าภายในปี 2576 นี้ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านและค่าอาหารค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ รายได้จากการทำงานของผู้สูงอายุนะคะ ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ จะเพิ่มจาก 6.4 แสนล้านบาทในปี 2567 เป็น 8.8 แสนล้านบาท แล้วก็คาดว่าจะมีผู้สูงอายุทำงานอยู่ที่ 6.6 ล้านคน หรือคิดเป็น 37% ของผู้สูงอายุทั้งหมด เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนนะคะ อยู่ที่ 36.6% แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ยังเจอกับปัญหาเงินออมต่ำหนี้สิน และการออกจากตลาดก่อนวัยอันควร ทั้งที่ยังมีสุขภาพที่ดี เรื่องนี้นับเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะมาฉุดรั้งการเติบโตของตลาดนี้ได้ สังคมสูงวัยหนีไม่ได้แล้วก็หนีไม่พ้นค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องมองไปที่โอกาสนะคะว่าเราจะคว้าไว้ได้หรือไม่ กับคำถามสำคัญค่ะว่าจะขายอะไรดี สินค้าบริการอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับชาวสูงวัย ข้อมูลจาก TDRI ค่ะ ระบุนะคะว่าศักยภาพและโอกาสของสินค้าและบริการในกลุ่มสังคมผู้สูงวัยมี 4 กลุ่มด้วยกันค่ะ 1. ด้านที่อยู่อาศัยนะคะ อย่างเช่น การรวมกลุ่มของผู้สูงอายุเพื่อทำกิจกรรมในชุมชนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ การพัฒนาที่อยู่อาศัยและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในช่วงวัยต่างๆ และการบริการปรับปรุงบ้านตามหลัก Universal Design ข้อที่ 2 ค่ะ ด้านอาหาร อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและอาหารเคี้ยวง่าย อาหารเพื่อกลุ่มผู้ที่เป็นโรค NCD นอกจากนี้ก็มีเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างเช่น การบริการดูแลผู้สูงอายุ สินค้าทางการแพทย์ นวัตกรรมการดูแลสุขภาพ และบริการการวางแผนในช่วงสุดท้ายของชีวิต และกลุ่มที่ 4 ค่ะ ด้านนันทนาการ อย่างเช่น แพลตฟอร์มการแบ่งปันความรู้และทำกิจกรรม บริการรถรับส่ง การเป็นเพื่อนและพาทำกิจกรรมที่สนใจ ซึ่งสินค้าและก็บริการนะคะ ที่ผู้สูงอายุมีโอกาสเข้าไปทำงานได้ อย่างเช่น การรวมกลุ่มพัฒนาสินค้าชุมชน การเป็นผู้ดูแล หรือบุคคลที่ให้การดูแลช่วยเหลือ ดูแลผู้ที่มีความจำเป็นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษที่ยังคงขาดแคลน การสร้างรายได้ออนไลน์จากงานอดิเรก หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผู้สูงวัยก็ได้เช่นกันค่ะ ขณะที่ศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสมองว่ามี 5 เทรนด์ธุรกิจนะคะที่มีแนวโน้มการเติบโตสูงสำหรับกลุ่มผู้สูงวัยค่ะ เทรนด์แรกก็คืออาหารสำหรับผู้สูงอายุ อย่างเช่น ธุรกิจผลิตอาหารและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เทรนด์ที่ 2 การท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ทั้งบริการนำเที่ยวและโรงแรม เทรนด์ที่ 3 ค่ะ การดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน เทรนด์ที่ 4 ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ และเทรนด์ที่ 5 นะคะ บริการทางการเงินเพื่อดูแลผู้สูงอายุค่ะ ทั้งการให้คำปรึกษาผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ซึ่งอันนี้เป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ทั้ง SME และธุรกิจขนาดใหญ่ที่จะสร้างโอกาสเติบโตได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางสภาพัฒน์แล้วก็ TDRI นะคะ มีข้อเสนอแนะสำหรับทุกภาคส่วนสำหรับการรองรับการพัฒนาธุรกิจเหล่านี้ค่ะ แบ่งเป็นเรื่องของด้านอาหารนะคะ บอกว่าควรกำหนดมาตรฐานการให้ข้อมูลเพื่อการบริโภคที่เหมาะสม ส่งเสริมการวิจัยแล้วก็การพัฒนาค่ะ รวมถึงส่งเสริมการแข่งขันของธุรกิจรายใหม่ขนาดเล็กด้วย ส่วนเรื่องที่อยู่อาศัยค่ะ ก็ขอให้มีการหนุนภาคธุรกิจในการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่มีกำลังซื้อ หรือว่ามีความจำเป็นเฉพาะด้านด้วยนะคะ แล้วก็มีการใช้วัสดุนวัตกรรมท้องถิ่นเพื่อมาช่วยปรับปรุงที่อยู่อาศัย ขณะที่การส่งเสริมสุขภาพค่ะ ควรจะสร้างเสริมสุขภาพที่ดีตั้งแต่วัยก่อนเกษียณ แล้วก็หนุนผู้ประกอบการไทยนะคะ ให้มีการผลิตสินค้าและอุปกรณ์เพื่อการดูแลสุขภาพขั้นสูงด้วย ส่วนเรื่องของการบริการค่ะ ควรส่งเสริมการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงิน การประกันภัย แล้วก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากอยากจะต้องการหนุนการทำงานของผู้สูงอายุ ให้เข้าสู่แรงงานในระบบ ก็ควรมีมาตรการ Second Job Career โดยมีการเตรียมการนะคะ ทั้งเรื่องของทักษะแล้วก็ mindset ค่ะ ให้เกิดการเปลี่ยนผ่านที่ดีนะคะ ในด้านอาชีพ ทั้งในวัยก่อนแล้วก็หลังเกษียณด้วย แล้วก็ควรจะผลักดันนะคะ ให้มีการออกกฎหมายเพื่อการจ้างงานหลังเกษียณในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ยืดอายุเกษียณนะคะ ทั้งในภาครัฐและเอกชนด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มของแรงงานนอกระบบนะคะ ก็ควรมีการพัฒนาทักษะ Hard และ Soft Skill ค่ะ ให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อประกอบอาชีพได้ รวมถึงการจับคู่งานในชุมชนนะคะ เพื่อมาลดอุปสรรคด้านการเดินทางสำหรับผู้สูงวัย พูดถึงแรงงานนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งค่ะสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจสีเงินนะคะ ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันค่ะ ในการขยายวัยเกษียณออกไป แล้วก็ขยายงานให้มากขึ้นด้วยค่ะ ข้อมูลจากทางสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยนะคะว่าปีที่แล้วปี 2567 ประเทศไทยของเรานั้นมีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ทำงานอยู่นะคะ 5.26 ล้านคน คิดแล้วเป็น 37.2% เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนนะคะที่มีอยู่ 5.11 ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นคนที่ทำงานส่วนตัวไม่มีลูกจ้างนะคะมากกว่า 64% ตามด้วยผู้ช่วยธุรกิจในครัวเรือน ซึ่งไม่ได้รับค่าจ้าง แล้วก็ที่เหลือค่ะจะเป็นกลุ่มของลูกจ้างแล้วก็นายจ้าง สำหรับประเภทงานนะคะที่ผู้สูงอายุทำอยู่ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของภาคเกษตรกรรมค่ะมากกว่า 57% ตามด้วยภาคบริการและการค้า ภาคการผลิต ซึ่งมีเงินเดือนเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 6,826 บาท ถึง 14,612 บาทค่ะ ขณะที่อาชีพหลักของผู้สูงอายุนะคะ ส่วนมากยังเป็นผู้มีฝีมือด้านการเกษตรและประมงมากเกินครึ่งค่ะ ตามด้วยพนักงานบริการและผู้จำหน่ายสินค้า ผู้ประกอบอาชีพงานพื้นฐาน ช่างฝีมือ และกลุ่มอาชีพอื่นๆ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการสะท้อนให้เราเห็นชัดเจนค่ะว่าประเทศไทยตอนนี้เรายังมีสัดส่วนการจ้างงานผู้สูงอายุที่น้อยเกินไปนะคะ คือมีเพียงแค่ 1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมด และปัญหาที่พบเจอก็คือ การประกอบอาชีพของผู้สูงอายุนะคะ ส่วนมากกระจุกอยู่ในภาคการใช้แรงกาย ไม่ได้ใช้ทักษะหรือประสบการณ์ แถมค่าตอบแทนก็ถือว่าต่ำมากๆอีกด้วยค่ะ มีคนบอกเอาไว้นะคะว่าเงินอยู่ในอากาศอยู่ที่เราจะคว้ามันมาได้หรือเปล่า และนี่ล่ะค่ะอาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสครั้งสำคัญนะคะ ที่รอเราทุกคนอยู่สำหรับเศรษฐกิจสีเงินหรือว่า Silver Economy ตลาดสำหรับวัยเก่านะคะ ที่ยังคงมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ และทุกคนล่ะคะดูเราอยู่คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือว่าเป็นชาวสว อยากได้สินค้าหรือบริการแบบไหนบอกเรามาได้เลยค่ะ